แต่ผมขออนุญาตนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ท่าทางเก็บมานานนะเฮียอายุเท่าไหร่ครับ
53
โอ้แข็งแรงมากครับ83
ผมเป็นเพื่อนเป็ดโย
อ๋อ
ตอนนี้มันเป็น
เฮียอยู่ฝั่งทนเหรอ ถึงน้องเสีย ไปแล้วเสียไปน่าจะ
กูชีทะเลาะกันทะเลาะกันน้ำ เล่นพระไม่ได้แล้วไม่ได้ขายหรอกเล่น
คือเล่นสะสมใช่ไหมฮะ
เก็บไปซื้อมาขายไปสมเด็จนี้ขายหมดละ
<laughs> จะถามอยู่เลยว่ามีสมเด็จไหมครับ
มีขายหมด เราไม่มีทุนมาก
นี่เก็บในยุคนั้นแหละฮะ
ก็ ยุคนั้นนะฮะ ของเดียวเขาเอาไป
ปิดทอง
ทอง เขาเอาบูชาเป็นที่
องค์นี้เฮียตั้งไว้กี่บาทครับ
ถ้าอยากได้มากๆคุณตั้งดีกว่า
มาเฮีย
ผมต้องใช้ผ่าป่าพาผมมองไม่เห็นข้าง ผมต้องใช้เงินจ่าย ที่ถึงว่า
ผมอยากทราบราคาที่เฮียบอกว่าจะตั้งแพงๆเนี่ย ผมจะดูว่าผมมีปัญญาจ่ายตังค์ไหม
ก็ไม่เป็นไรเราคุยกันได้
เท่าไหร่ครับเฮียเอาเท่าไหร่ครับ
คือ ถ้า ไม่รู้ราคา
บอกได้บอกเลยครับบอกเลยครับเอาที่สบายใจครับ เพราะว่าเฮียก็เซียนเก่าอยู่แล้ว บอกทีเดียวรู้เลยผมไหวไม่ไหวเดี๋ยวผมต่อ
ไม่ใช่เซียน ผมเล่นเฉยๆผมทำงานธนาคาร
เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้หรอก บอกผมไม่กล้าผมเชื่อใจคุณเลยบอก
เนี่ยเพราะว่าเฮียบอกอยากได้เยอะๆผมก็อยากให้ได้เยอะๆนะครับแต่บางที
เยอะตามคุณละ
มันตอนนี้
เยอะตามคุณ
คือ ไม่เอาเฮียบอกดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเฮียเป็นคนไม่รู้เลยอีกเรื่องนึง แต่เฮียเป็นคนที่รู้อยู่แล้วอ่ะเฮียบอกผมจะง่ายกว่า
ก็ผมเช่าตอนนั้น500มันก็ยังมันจะครับแต่ผมไม่รู้ไง
อะไรนะฮะ
ก็ผมเช่าได้500
เช่าได้500หมายถึงสมัยก่อนเช่ามาองค์นี้ 500
เช่ามา 500องค์นี้ 500อ่ะ
ปกติเขาจะมีจานนะองค์นี้ไม่มีจานเนาะ
คือวิจารณ์เนี่ย เฉพาะหลวงพ่อน้อยอาจารย์ให้นะหลวงพ่อเดิมท่านเป็นอาจารย์ เคยไปที่วัดท่านแล้วอาจารย์บอกว่าหลวงพ่อเดิมบอกมาเทเขาหน่อยสิอาจารย์มั่งอาจารย์มั่งก็เป็นมาตรการ
ต้องฟังเฮียเฮียเอาเท่าไหร่ผมจะได้ดูว่ามีกำลังใจไหมแต่เฮียขอดูอย่างอื่นหน่อยดีกว่าเพราะว่าดูแล้วองค์นี้เฮียห่วงมากต้อง พักลบก่อน ขออนุญาตนะครับเฮีย เนี่ยรุ่นเก่าจริงๆเลยเซียนรุ่นเก่าจริงๆ
ไม่ใช่เซียน ไม่ใช่ซื้อใคร ต้องได้ซื้อลูกน้องมา
แท้แน่นอน หลวงพ่อลำวัดกลาง
ก็แพงไหมเนี่ย
สวยๆเหรียญเป็นล้าน แต่อย่างเงี้ยแสนบวกลบ
เนี่ย
หมดไม่มีหลักๆเหรอฮะไม่มีพระหลักๆเหรอฮะ
ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
แต่ไม่ใช่น่ารักอย่างเดียวผมไม่มีเงินเก็บแต่ผมต้องทำงาน ผมถึงบอกไม่มีหลักนะ ปากนกปากน้ำเนื้อขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
มีพระเก็บครับไม่มีราคาเท่าไหร่ มีแค่พระอย่างเดียว
เอ๊ะกลุ่มเดิมเนี่ยคนจีนกลุ่มเดิมเนี่ย มันไม่จบเว้ย
พวกเหรียญโทมีเหรียญมีอะไรมานะ
เอามาเลยมาแต่ผมดูให้ เพื่อนเอาเว้ยนะโอเคนึกว่าแก๊งเดิมอีก แก๊งมิตร
นั่น เอาอย่างนี้ก่อน ดูง่าย
นี่ องค์นี้ขายได้หลักแสน นะต้องถามเฮีย
ครับที่แสนครับ
เฮียเอาเท่าไหร่เฮียบอกผมคือจริงๆแล้วปกติต้องมีจานอ่ะผมไม่มีจานแล้วมันก็ เฮียอาจจะบอกว่าใครจานก็แล้วแต่
ไม่เป็นไร
พอสุดท้ายอ่ะมันพอไม่มีจานมันขายยาก
เข้าใจ
เลยต้องถามเฮียว่าเฮีย อยากได้เท่าไหร่อ่ะผมเกรงใจครับผมพูดตรงๆ
หลักแสนนิดแสนมากแสนน้อยครับ
แสนมากแสนน้อยเฮียเอาเท่าไหร่เฮียบอกดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมถ้าไหวแต่ผมไล่ดูว่าถ้าไหวผมเอาพอเวลาปิดทองเนี่ยผมจะไม่ชอบพระแบบ
ใช่เข้าใจ
ไปทำอะไรมาใหม่ๆอย่างเงี้ยแต่มันทำนานแล้วนะไม่ได้ทำใหม่แต่บังเอิญว่ามันผิดจากแบบที่มีไง
ครับ ในเมื่อผมไปประกวดนี่ผมประกวด
โอ้งามกวดหูนี่สมัยไหนเนี่ย
ที่ลา
ปี2525นี่ผม2 ขวบเองนะเนี่ย
ใช่เพื่อประกวดของงานนี้ที่หนึ่ง
เฮียไปประกวดเองเหรอ
นะ อาจารย์ตัวนะเพื่อนผมเป็นตัวรู้จักไหม
นี่พศไหนเนี่ยเกิดยังเนี่ย
ยังไม่บอกว่าไอ้นี่ประกวดที่
อันนี้จะเก่ากว่าไหม
หลังนิดหนึ่งนะ
หลังจาก2525 โอ้โห
นิดหนึ่งปีนึงนะ
สวนกุหลาบอ๋อสมัยก่อนมีสวนกุหลาบนนท์
สุรับบทที่นี่สุรับใหญ่ฮะเอาเงินให้สุรับนนท์
นี่สวนกุหลาบนนท์
ใช่ให้สุรับนนท์นะประกวด
อ๋อเอาเงินสมทบสวนกุหลาบนนท์อ๋อ2525นี่ผมเพิ่งจะ2 ขวบ
นะ
เท่าไหร่วะเนี่ยปีนี้40 กว่าปี
นี่ในที่สอง ตอนพระเยอะ ตอนนั้นพระเยอะ
สมัยก่อนพระมีเยอะ เนี่ยของเฮียรุ่นเก่าจริงๆหมดหรือยังครับ จริงๆเนี่ยผมชอบนะพระของเฮียเนี่ยโบราณดีแต่จะเล่นกันอยู่2 คนแล้วเนี่ย
ใช่
<laughs> ไม่มีคนเล่นด้วยเลยเนี่ย
จริงๆมันเก่าเก่าขาย
อันเนี้ย องค์นี้ขายได้ 2,000 ชี้เป้าก่อน
ซื้อกลับเนี่ยนะ มีขายได้ใช่ไหม
<laughs> วันนั้นผมเพิ่งจะขายไปเหมาไว้ตั้งหลายสิบองค์ เพื่อนผมเนี่ยเป็นที่ผมโทรหาเนี่ยเขาเป็นนักขายเลยนะ เขาบอกผมบอกตัวเลขมาพี่ตกใจอ่ะ เวลาผมซื้อบางอย่างอ่ะเวลาไม่สวยมันจะให้เขาขายให้ เพราะเขาจะช่วยผมขายพวกพระบูชาเพราะเขาเห็นบอกว่าอย่าไปเอาเลยไปเอา <laughs> เมื่อกี้นั้นที่ผมส่งรูปไปบอกอย่าไปเอาอย่างนี้ไม่กี่ตังค์
นี่หวยโตนะ
ผมไม่เอาเลยปล่อยโต
ไม่ชอบ
ถูกมากเลยองค์หนึ่ง1,000 กว่าบาท
ราคาเดิมนะ
โอ้หลักใช่ละสมัยก่อนก็1,000 กว่าบาทไหมเฮีย
ราคาเดิม
กี่ปีแล้วนะ40 ปีก่อน
ใช่
1,000 กว่าบาท40 ปีหลังก็ยัง1,000 กว่าบาทอยู่ โหยโต้นะครับเรียบ
ใช่
เฮียเท่าไหร่ครับไม่เป็นไรเนี่ยกรอบที่
ชอบสัก800,000ไหวไหม
ผมไม่ไหว
ก็
ไม่ไหว
เท่าไหร่
500,000ได้ไหมฮะอันนี้500,000ต้องกรอบด้วยนะ แต่พระเขาเป็นสนิมหมดเลยนะ เฮียห้อยมะ
ไม่ได้เคยห้อย
เนี่ยเขอะหมดเลยเหมือนในรูปไหมไหนลองดูในรูปหน่อยนี่สนิมเต็มเลย เหมือนกับเคยห้อยมาแล้วเหงื่อกัด
นี่พวก FC เขาลุ้นอาจารย์นะอาจารย์อะกินแล้วบอกกินกันใหญ่เลย
อันนี้ไม่มีสนิม อันนี้สนิมขึ้นเนี่ย หัวเข่าอ่ะนี่หัวเข่าเนี่ย เหมือนเหงื่อมันกัดอ่ะ
ไม่ได้เคยห้อยนะเพราะตอนนี้ไม่อยากห้อย
เนี่ยสนิมเขอะเลย ผมถ่ายให้ดูไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ จะได้เห็นว่าแบบเฮ้ยผมไม่ได้พูดเล่นนะ จะถ่ายดูดีกว่า ได้เห็นพร้อมกัน สนิมทั้งนั้นเลยใช่ไหมไม่เหมือนในรูปในรูปไม่มีสนิม
ไม่มีใครห้อยครับ
ไม่มีใครห้อยแต่สนิมมันขึ้นเต็มเลย
เพราะถ้าดูตับเนี้ยถ้าห้อยเป็นตับมันถึงแล้ว ตับวิทยาใช้สี
คือวงเนี้ยเขาไม่ได้อะไรมากนะเพียงแต่ว่าเขาไปปิดทองพอปิดทองปุ๊บเวลาโดนมือโดนมันกระดำกระด่างกระดำกระด่าง
อยาก
พอกระดำกระด่างเสร็จปุ๊บ แต่องค์เนี้ยเขาไปแต่งตะไบเขาแต่งอ่ะเขาแต่งเยอะแต่งหัวด้วย ปกติหัวจะไม่แต่งนี่แต่งหัวหมดเลย
แต่ผมได้ใจหัวเยอะนะ
ส่วนใหญ่แต่งแค่หูแล้วก็ลำตัวหมดแต่เนี้ยเขาแต่งลามาถึงหน้าผากด้านบนหัวเนี่ย หมดเลย
ไทยนันเขาอยู่ข้างนอก
ขอสัก65ได้ไหมครับ
อันไหนครับ ไหวสนิมทั้งนั้นเลยแล้วก็ ผมอยากเช่าเฮียนะเพราะเฮียรุ่นเก่าจริงอ่ะเก่าจริงด้วยอ่ะ คือเล่นมานานจริงๆอ่ะ
เรื่องแต่วัดมหาธาตุ
โหวัดมหาธาตุพศไหนครับ ผมว่าผมยังไม่เกิดแน่เลยเพราะวัดมหาธาตุ
อ๋อ 0 0 0 0 8 0 9
08 09เฮียเล่นตั้งแต่ยุคนู้นเลยเหรอ60 ปีที่แล้วนะ
ผม80 กว่านี่
พี่เกิดทันยังพี่ยังไม่เกิดได้มั้ง
เกิด
ยังไม่เกิดครับยังไม่เกิดพ่อเล่นก่อน พ่อเล่นตั้งแต่เป็นนักเรียน
โอ้ตอนนั้นวัดระฆังองค์เท่าไหร่ฮะ
3,000 กว่า
ตอนปี08เหรอ
ใช่3,000 กว่าแล้วขึ้นมาพักนี้ขึ้นมา5,000
08 09องค์ละ 3,000
พิมพ์ใหญ่พี่แพงสุดตอนนั้นละคือฮือฮาเลยคือเที่ยวเช่า10,000 ข่าวจั่วเลย
เท่าไหร่ 10,000
ข่าวจั่วเลย
โอ้โห
นั่นเนี่ย
แล้วทำไมบางขุนพรหมออกจากวัดตั้ง 3,000 นะ
อ๋อก็
ปี 2500 อ่ะ
3,000 บางองค์ไม่ทุกองค์
ใช่ใช่ใช่พิมพ์ใหญ่สวยๆองค์หนึ่ง 3,000 3,500 ตอนออกจากที่
ก็ วัดขายก็แพงอยู่แล้ว
เอาอะแต่ในตลาดเล่นกันเท่าไหร่ตอนนั้นอะ1,000
บางขุนพรหมที่เมื่อก่อนที่ผมเล่นตอนนั้นนะ ถ้าไปถ่ายแซมถ่ายพวกที่ร่องฮิกุนะ
อ่า
1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทอ๋อ
ต้องวางให้ดังคลิกคลิกนะวางโต๊ะ
เอา
ต้องวางบนโต๊ะหินอ่อนนะไม่เป็นกว่าหักเลยนะคลิกเฮ้ยคลิกไม่คลิกนะ
เพราะว่ามันถูกมากนะแต่1,000 กว่าบาทก็ทอง3 บาทแล้วนะพอมีเยอะ
เยอะ รู้จักเสียจำพันควายไหม
ผมได้ยินชื่อ
ที่จำประจำจากรู้อย่างว่า
อ่ะฮะ
เราอยู่เลย
ประจำอัวรุนนะฮะ
ผมซื้อขายเขาเยอะมาก่อนเนี่ยแต่ผมไม่ได้เชียงนะ
แต่เราซื้อเก็บในยุคนั้น
ไม่ใช่ซื้อเก็บหรอกผมผู้จัดการแบงก์ไง
อ๋อผู้จัดการมา
ลูกค้าบอกเอ้ยช่วย
ช่วยหาหน่อย
ผู้จัดการช่วยขายหน่อยให้ทำมาอะไรอะไรหมื่นสองหมื่นก็เอาละ
เฮียห้อยอะไร รุ่นเก่าขนาดนี้ห้อยอะไรเนี่ยอยากรู้มากเลย
อ๋อ ไม่กับเขารุ่นนี้แหละ
โบราณคนโบราณรุ่นเก่าห้อยอะไรวัดปากน้ำหลวงปู่ทวด แม่ชีบุญเรือนโอ้แม่ชีบุญเรือนนี่ มีหลายองค์นะเนี่ยผมไม่กล้าถามเลย
มีอีกนะ
เพราะมีจัมโบ้ไหม จัมโบ้องค์หนึ่งหลายแสนนะ
สมัยนั้นจะโบ้มหายากไม่ได้ซื้อแพงฮะ
อ๋อ แพงเอาจัมโบ้แพงในสมัยนั้นเหรอ
10,000อะ
แล้วตอนนั้นวัดระฆังเท่าไหร่ฮะ
วัดระฆัง ถึงแสนแล้ว
เป็นแสนแล้วใช่ไหมโอเค โอ้จัมโบ้คุณย่าบุญเรือนนี่องค์หนึ่งเป็นหมื่นเลยนะ
ผมเสียดายขายพระทุเรียนไปเยอะถ้าเก็บไว้ที่นี่ก็รวยตายเลย แต่เรามันก็ไม่รู้นะ
ใช่ใครจะรู้เนาะ นี่ก็ใช้ได้นะสภาพดีนะ
รุ่นไหน
รุ่นหนึ่ง
ใช่
เอาพิมพ์ได้ไหมครับ
เขาห้อยมันน้ำเหงื่อมันเข้า
ใช่ครับ ปากน้ำรุ่นหนึ่งพิมพ์7 นะผมบอกได้กระทั่งพิมพ์เลยไหม
ครับ แล้ววันนี้
ปู่ทวดกลางอกแฟบ ซื้อหมดแล้ว ซื้อหมดแล้ว
วันนี้ดงรักรุ่นละพันนะให้ผม ดาราให้ผม
อย่างนี้เฮียองค์นี้500,000 อ่ะเก่า เก่าเลิกเล่นแล้ว4 องค์5 องค์นี้เท่าไหร่อ่ะ5 องค์นี้500,000ยังยืนยันอยู่500,000
มีชอบอ่ะ
ชอบแต่ไม่ราคาอาจจะฟังแล้ว ไม่ตื่นเต้น
องค์นี้ประกวดที่หนึ่งนะเอาไหมเอาตั๋วด้วยไหม ไม่คือผมไม่อยากจะเสีย ผมขายพระไม่เคยเป็นนะผมตรงนะ
โอ้โห
มันเลยเวลาวันนั้นเลย
เมื่อก่อนเขาเล่นอย่างนี้นี่
ไปสวัสดีน้อง
ที่บันทึก
อย่างนี้ผมว่าผมเช่าแบบม้วนเดียวจบง่ายเลย
ครับ
มีเฮียกับผมนี่แหละ เล่นกันอยู่2 คนแล้วตอนนี้พระเก่าเนี่ย
ใช่
<laughs> เนี่ยตรงเนี้ย600,000ตรงเนี้ย600,000นี่องค์หนึ่งไม่เกินหมื่น ตอนนี้นี่ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้นะนี่เหลือหมื่นกว่าบาท20,000เนี่ยเบ็ดเสร็จตรงเนี้ย600,000รุ่นเก่าเล่นกันเอง2
หลวงพ่อไม่ได้เก่งไหม
รุ่นเก่าเลย
องค์จริงท่านเลยเนี่ย
นี่รุ่นตั้งแต่ตอนหลังหน้าท่านเปลี่ยนไปเรื่อย
พ่อพุ่มไป
พุ่มใหม่เนาะ
องค์จริงท่านเลยเนี่ย
ผมไม่รู้องค์นี้ยังอยู่ที่วัดอยู่ไหมเนี่ย
คงอยู่
<laughs> โดนสอยไปยังไม่รู้
คือเจ้าว่าองค์เก่าว่าผมสนิทกันหลวงพ่อ
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยวัดระฆังเงี้ย
ขายไปแล้วไอ้80,000เนี่ย
ขายไปแล้ว ไหนลองดูหน่อยโหวัดระฆังนี้80,000นะครับสมัยนี้ปีพศไหนครับ
ขายเมื่อสักมัน20 ปีแล้ว
20 ปีที่แล้ว80,000ก็เกิน20 ปีสิอย่างเงี้ย ขออนุญาตดูนะครับนี่โอ้โห นี่ตัวจริงนะฮะวัดระฆังเนี่ยดูจากรูปฮะโอ้รูปนี้ต้องถ่ายมา40 ปีแล้วมั้งเนี่ย
ตอนนี้ ไม่เคยดีร่างกายไปเยอะจะตายมันตายพุ่งไม่รู้แล้ว83แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวไป
เพียบเลย เดี๋ยว ระหว่างนี้ยกเข้ามาด้วย คุยกับเฮียด้วยยกเข้ามาด้วย มาตรงนี้600,000นะเฮียนะเดี๋ยวผมดูตรงนี้เพิ่ม
นะเดี๋ยวก่อนนะ
เฮียลองดูก่อน
นี่ นี่ได้นี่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 
ไม่เป็นไรเฮียเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ผมเก็บสภาพอยู่กับผม
พระไม่อยู่
ถ้าขายไปก็ไม่อยู่กับผมก็เก็บไว้
โอเคเอาถ้าเฮียให้ผมด้วยเอา
มดไอ้ หนูกัด
เดี๋ยวผมดูว่ามีอันไหน
เป็นไง มาจาก
ไม่มีใครซ่าแน่นอนผมบอกให้ราคาเนี้ยมีผมซ่าอยู่คนเดียว
หก
600,000
อันนี้มีอะไรเนาะ
ถ้ารวมตรงนี้ทั้งกรอบเนี่ยผมเช่า700,000เนี่ยอันนี้100,000เป็นเบ็ดเสร็จแล้ว700,000นี่กรอบทองปะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
โอเค
เหรียญจะดูไหม
ดูหมดนะฮะมา
เหรียญอะไรก็ไม่รู้ผมเก็บไปบ้วนอ่ะ
มาผมดูให้ว่า
ซื้อได้ก็ซื้อไปลูกๆเขาเล่นไม่เป็น
เข้าใจเลยครับ
ผมก็ตาเสียไปแล้วดูไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนเป็นเงินง่ายสุดครับเฮีย
ผมจะผ่านี่คุณตาผมดิตาขวามือฟาร์มเนี่ย
มองไม่เห็นแล้วใช่ไหม
ผมต้องผ่า ตาที่ศิริราชนะต้องใช้เงินมา400,000
โอ้โห
กว่านะ ตังค์นี่เกือบหมดแล้วเนี่ย
ยังเหลือหน่อยหนึ่งครับ600,000เหลือหน่อย
แล้วจะกินอะไรอ่ะ
โอ้โหคือพระของเฮียเนี่ยชุดเหรียญเนี่ยแท้หมดเลยแต่ไม่เล่นเลย
ก็เก็บไว้เฉยๆ
ไม่เล่นเลย
พระเขาแจกอะ
ของเมื่อก่อนเป็นพระแจก
พระแจกเขาให้มาก็เก็บ
ไม่เล่นเลยอ่ะ แท้ทั้งอัลบั้ม อันนี้อย่างนี้ ผมลงตรงนี้ให้ด้วย
อันนี้ไม่มีอะไรนะ
อย่างนี้ก็พวก
เนี่ยตรงนี้700,000ตรงนี้มาตรงนั้นมาดูให้ เสิร์ฟมาข้างๆมาระหว่างนี้เสิร์ฟข้างๆ
คนไม่เอามั้งเนี่ย
เฮ้ยอ้วนไปดีน้องโอ้โห ขายตรงหลักสิบ
70นะ นี่เช่าวงอลอยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่วันนี้
ต้องเบียดเสียดแย่งกันนะ วงอลอยอ่ะ
วันนี้เหลือหลักสิบเป็นไง
เนี่ย
ไม่เอาเลยเมื่อวานมีคนมาขายผมทั้งกล่ององค์ละ20ผมไม่เอาเลย
นี่ก็ 50 บาท ที่ราคามันขึ้นมานานแล้วตอนนี้
ไม่ขึ้นเลยฮะ
ไม่ใช่ตั้งช่วงทำผิดทำกรรมการจ้องเจ๊งไปเลย
ตรงนี้700,000องค์นี้ไม่แท้นะองค์นี้ไม่แท้นะเนี่ย
ดูยังไง
มีเข็มเก๊เลย ถ้าเป็นเงินมีเข็มเป็นทองมีเข็มเก๊เลย ทองกับเงินห้ามีเข็มทองเงินนาคห้ามีเข็มถ้ามีเข็มเก๊เลย
โอ้ผมรู้ เอาดิเดี๋ยวคุณ เห็นไหม
นั่นพวกทองยังขายได้นะเนี่ยจริงๆองค์นี้ก็ขายได้นะ พระประมาณ10,000 กว่าบาท แต่ผมเห็นเฮียห้อยทั้งตลับก็ ดูท่าทางเฮียจะหวงคุณย่าบุญเรือนก็เลยไม่กล้าขอ อ๋อนี่อ๋อโอเคนี่ห่วงเขา นี้700,000อันนี้รวมกรอบนี่ก็ได้ผมเช่า50,000เป็น750,000ง่ายๆผม
อันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน
เก็บไว้ก่อนเพราะดูแล้วเฮียหวง
รู้จักไหมเนี่ย
นี่วัดอะไรฮะ ไม่รู้จักครับ
รังสี
ฮะ
พิมพ์เล็ก
ไม่รู้เลยครับนี่ล้ำลึกเกินในที่เกิดอันนี้ล้ำลึกเกิน
เนี่ย ใส่วัวลายชุ่ม
อ๋อวัดพับ ผมเรียนโรงเรียนนี้วัดพับ
นี่รู้จักไหมเนี่ย
พ่ออ้น
เก็บ รู้จักอยู่แล้ว
คือตอนนี้ เล่นไปเล่นมาเลยอ่ะเหลือคนเล่นไม่กี่คน นะครับเฮียดูนะ500,000 600,000 700,000
ขออีกสัก50,000ได้ไหม
ไม่ไหว เฮียผมบอกตรงๆเลยนี่ผมซ่าอยู่คนเดียวนะไม่มีใครกล้าซ่าเหมือนผมนะ
ว่าไงรู้จัก ก็มาขายคุณมาคุณจะขายใคร
700,000นะครับเอาเงินสดหรือโอน
โอนให้เอามาส่งก็ได้
เอาเงินสดนะโอเคเดี๋ยวผมไปเปิดเซฟก่อน
นึกจะทุกเอาพระไป
เนี่ย เก็บก่อนตรงนี้ เดี๋ยวผมหยิบกุญแจเซฟอยู่ไหนวะ อ๋อเฮียคนนี้เป็นรุ่นเก่าจริงๆครับ หวังว่าไม่ยังได้ยินนะเป็นเซียนรุ่นเก่า เราชอบจริงๆพระโบราณเล่นกันอยู่สองคน เปิดเซฟก่อน อันนี้ไม่เป็นไรโจ๊กไม่เป็นไรวางไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้เพิ่งเบิกจากธนาคารมานะ นี่ปึก1 ล้าน แต่เดี๋ยวผมตัด
ให้หมดมันก็ดีอ่ะ
<laughs> ตัดตรงนั้นไหนตัดให้เฮีย
องค์นี้ จ๋า
โอ้นี่ไม่รู้เลยฮะอันนี้ล้ำลึกเกิน
ปู่เดือกับซุ้มกอนะ
ละฮะโอ้โห
พระลวกนะคนดูด้วย
บางทีล้ำลึกเกินไม่ทัน
เนื้อซุ้มกอเลยล่ะ
เนี่ย โอ้เหมือนเลยนะ
เนื้อซุ้มกอ
เหมือนซุ้มกอเลยอะ
เนื้อซุ้มกอ ก็พระร่วงยกมือไง
แต่พอไม่ อันนี้ไว้นี่นะฮะ
นี่รู้จักไหม
เขาเล่นเป็นคุณย่าบุญเรือน
ใช่
ใช่
แต่ไม่เริ่มเรื่องสร้างท่านเจ้าคุณสร้าง แพงเมื่อก่อนแพงกว่าคุณจำเรือนนะ
แต่ปัจจุบันสู้ไม่ได้ครับ
ก็ไหนครับ
อันนี้ไว้ตรงไหนไว้ตรงนี้เนาะ
อันนี้โทรศัพท์
อันนี้โทรศัพท์ผมอันนี้700,000นะ อันนี้ปึกเมื่อกี้เพิ่งปึกตัดปึกมานะฮะอัน700,000เฮียขอบคุณมากนะครับ ในคอ
ผมไหว้พระ
พระปากน้ำ ไหว้พระดีเยี่ยมครับ
ไหว้ลาท่านอ่ะ